เชื่อไหมว่าทรายอ่ะเคยฉีดน้ำหอมกลิ่นเนี้ยทุกครั้งที่ไปเที่ยวทรายจะต้องมีคนมาแบบมาหอมซอกคอตลอดแล้วถามว่าพี่ทรายวันนี้ฉีดน้ำหอมกลิ่นไหนมาไม่ได้ชอบเลยนะทรายอ่ะทำไมวันหนึ่งถึงต้องกลายเป็นว่าเป็นน้ำหอมที่แบบเราฉีดมาใช้ประจำสุดท้ายแล้วทรายปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าทุกครั้งที่ทรายฉีดคนทักคนถามตลอดด้วย character ที่มันแบบเขาจะไม่ค่อยได้กลิ่นน้ำหอมประมาณนี้ในทั่วไปในท้องตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบความแตกต่าง ความ unique ความไม่เหมือนใคร ความเท่ ความมีคลาส ความดูมีรสนิยม กลิ่นเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆ กลิ่นนี้ก็คือมีกลิ่นของ cedarwood กลิ่นของไม้หอมต่างๆ กลิ่น leather กลิ่นหนังเนาะเขาปิดท้ายอย่างสวยงามมากๆ ความ spice ของเขา มีความเผ็ด มีความร้อนแรงจากเครื่องเทศต่างๆ คือเขาคือ number one ที่ทรายอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ กลิ่นนี้คือกลิ่น Gorgeous ค่ะ ผู้หญิงช่างฝันค่ะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอค่ะ เปิดมาด้วยกลิ่นของลูกแพรกลิ่นของน้ำผึ้งให้ความรู้สึกหวาน คือมีความเป็นผู้หญิงสูงมากๆ แต่ถ้าวันไหนจะไปฟาดเขา เซนชวดขวดดำค่ะนะคะ พร้อมฟาดทุกสถานการณ์ เขาบอกว่า 2 กลิ่นนี้เนี่ยเป็น 2 กลิ่นที่หอมเหมือนกันเลย แต่ว่าต่างกันสุดขั้ว 1 ขวดขนาด 50 ml ปกติขวดหนึ่ง 1,290 บาท เอาไปเลย 2 สี 2 กลิ่นแบบนี้ค่ะ 1,444 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ ใครสั่งซื้อเข้ามาตอนนี้ใส่แถมโลชั่นแกลมของพี่อ้ำพัชราภาให้อีก 1 หลอด 240 ml ค่ะ และยังไม่พอค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำหอมแกลมของคุณอ้ำพัชราภา ขนาด 15 ml เอาไปด้วยค่ะอีก 1 ขวดค่ะ ในราคาเพียง 1,444 บาท ใครอยากได้นะคะ พิมพ์รหัสให้ทรายเดี๋ยวนี้เลยค่ะ มด 44 ค่ะ ส่งฟรีให้ทั่วประเทศค่ะ